อ๋อตอนนี้กำลังประกอบครับน้อง ประกอบก็ เขาเรียกอะไรนะพี่เดียวเรียกอะไรนะพี่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
แกน
แกน แกนกระบอก เนี่ยกำลังประกอบครับ
คนใหม่ขับวันเดียวนี่
โอ้ คนใหม่ครับน้อง
คนใหม่กลับวันเดียวนี่เนี่ยไปหมดเลย
โอ้ เห็นมาอยู่สองสามวันนะ คนนั้นนะโอ้ ไม่มาแล้วครับบัดเนี่ย
เป็นรูเลย
โอ้มันเป็นรูปพี่เดียว โอ้ไม่ใช่เขากึ่ง อันนี้ก็ใหม่หมดแล้วครับน้อง
ไม่นี่นี่นี่
อันก็อันเดิม
อันเดิม
โอ้ยังดีอยู่เนาะ
เปลี่ยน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 ชิ้นใหม่เปลี่ยนชิ้นใหม่
ครับ เวลาทำน้องทำนี่มันง่ายเลยนะ แล้วก็ยกไปว่าไปเนี่ย โอ้ร้อนแบบ จะไหม้เลยตอนเนี้ย อย่างสวยเลยโอ้ไปทำมาแต่มันไม่ผ่าน เนี่ยครับ ไปทำมาแล้วนะเคยพังแล้วเคยเป็นแล้ว เนี่ยครับ ไม่อยู่
ยังร้อนอยู่นะ
มาดูขั้นตอนประกอบบัตรเนี่ย
โอ้ยังร้อนอยู่ด้วยนุ่ม
โอ้ อาจารย์ขับยังไงยังแน่นคลิปเลยอาจารย์ อืม เนี่ยครับตอกแล้วบัดเนี่ย อืม
แก่ไปไหมทีนี้ พอ
มันไม่มีรู้อัน
นะ
ที่ของเต้ามันมีมีเปรี้ยวมีรู้ไหม
หันเป็นเป็น ล็อก น็อต อืม อืม อืมเนาะ เอาอะไรลองไม่โคยกดีกว่ามั้ย โคที่ไว้ดีกว่า
นะครับ
ต้องซ่อมยกอะไรทั้งนั้น
คันนี้ครับน้อง
คันนี้คือว่าต้องซ่อมยกรถ
เนี่ยอันนี้ไว้ซ่อมอันเนี้ยเอาไว้ซ่อมคันนี้ยกเป็นเคน มาดูเปลี่ยนนะเนี่ยน้องกำลังขับแล้ว โอ้ความฝันเลยพี่น้องโกดังเนี่ยจอดแมคโครเนี่ยเนี่ย เกี่ยวง่ายไปหมดนะป้านองเนี่ยเราก็ทำเนี่ยดูมันง่ายไปหมดเนี่ย เนี่ย งงอยู่จะทำยังไงเนี่ย อ๋อต้องต่อออกก่อนแล้วก็ใส่พี่น้องอันนี้เมื่อกี้ขันน็อต เนี่ยทีนี้เอาใส่บัดเนี่ย วิธีการใส่บัดเนี่ยนี่
ดันเขาบัง ถูกไหมเลย ตั้ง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 ร้อน ร้อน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 หาได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องสูงหน่อย ยกนิดนึง
เวลาแกทำเนี่ยง่ายนะ เวลาน้องแกทำเนี่ยพวกเครื่องไม้เครื่องมือมันครบเลยพี่น้อง เออ เออ นะอาจารย์เดียวก็ใส่แล้ว เนี่ย
เอาไว้ กว่า กว่า ไปไหน
เนี่ยเทคนิคนะครับเนี่ยเทคนิคเนี่ย เห็นไหม เทคนิคง่ายๆเนี่ย บอกนะเสร็จแล้ว
ทั้งหมด ต้องใส่
โอ้ ประสบการณ์เลยอาจารย์เนี่ย
พอพอกลับกลับนิดกลับนิดกันมากเลย พอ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 
โอ้แต่ว่าทำดูมันง่ายครับน้อง จะบอกนะเสร็จแล้วครับเนี่ย อันนี้เขาไปแน่นเนี่ย เนี่ยครับเปลี่ยนกระบอก
ผลของความเผลอเลยแป๊บเดียวเห็นไหม
ครับ เสร็จเลย
เกือบแกหมดไปหมื่นกว่าบาท
หมื่นหมื่นกว่า โอ้ ไม่ไหวนะคนขับเนี่ย สายไฟอยู่ก็ยังขับไปโดนโอ้ เนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือดูพี่น้อง เนี่ย ดูอะ ดูอะ ดูง่ายไปหมดเลย ระวังนะอาจารย์ โอ้โห เดี๋ยวได้ออกคนที่สองแน่นะ
เดี๋ยวนะ เอาทางนี้เดี๋ยวเอาเอาใส่ที่ใส่ที่มาเลยเดี๋ยวขัด นี่ทำผิดเนี่ย บนหรือล่างวะต้องอัด ล่าง
เนี่ย ใส่สลักระบัดเนี่ยดูนะ
เอาไอ้นู่นมา แผนลองแผนลอง แผนลอง
ล้างมาแล้ว ดูพี่น้อง
เข้ามาเลย ข้างละแผ่นข้างละแผ่นข้างละแผ่นข้างใน
เรื่องไหนเนี่ย
เออ ตอนนี้มาใส่ไหนได้ก่อนเดี๋ยวได้หย่อนนี่มาก่อน
ดูวิธีการใส่ เทคนิคครับดูนะ อ๋อ โอ้พอดีเลยนะนะพี่เดียว
เออออกมาไม่มากมาเดี๋ยวตีเข้าได้
โอ้พอดีเป๊ะเลยพี่เดียว โอ้พอดีเป๊ะเลยอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่แผ่นนี้ทางนี้ทาง
ตอกเลยละเนี่ยกำลังจะชม โอ้ดูมันง่ายหมดแล้วพี่น้อง ดูลองไงทำมันง่ายไปหมดเลยพี่น้อง
เอามา
เนี่ย เสร็จแล้ว โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยว
โอ้เสร็จแล้ว เนี่ยเสร็จแล้วพี่น้อง
ตรงเป๊ะ
โอ้ เสร็จแล้ว เนี่ยครับง่ายนะ
กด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 นั่นดิ
แป๊บเดียวนะ เสร็จหมดแล้วเนี่ย แล้วก็ขันน็อต
เนี่ยซื้อไว้ทั้งหมดซ่อมซ่อมคันใหญ่คันเล็กเนี่ย
นี่ครับตัวแก่บอกแล้วซื้อไว้สลับซ่อม เรียบร้อย โอ้ เนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่สายไฮดรอลิก ก็เสร็จแล้วมาเนี่ยเนี่ย ง่ายไปหมดนะเถ้าแก่แกทำเนี่ยง่ายไปหมดแต่ถ้าไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือลำบาก เนี่ยครับการเปลี่ยนกระบอก ไฮดรอลิกนะ
เปลี่ยนซีลด้วย
เปลี่ยนซีล
เปลี่ยนซีลเปลี่ยนลูกสูบ เปลี่ยนแกน ยังยังยังไม่ได้เปลี่ยนไงคนขับ
คนขับยังไม่เปลี่ยนนะครับ
นะ
เออยิ้มแล้วครับ
แค่แล้วแค่แล้ว
ใกล้แล้ว ทำอีกโดนอีกอ่ะไม่ได้อยู่แทนงานเนี่ยเอาโอเคพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว